อืม
หมามีหมาได้มีลูกเป็นแมวอ่ะ
หมาออกลูกเป็นแมว ดูสิ
พี่เตี้ยมาดูเนี่ยนอนกินนม
นอนให้ลูกกินเต็มที่เลย ให้กินสบายๆแล้วเขากินอยู่เต้าเดียวด้วย
สบายวะ
จุกเดียวจุกนี้ของเขาจุกอื่นเขาก็ไม่แย่งของหมา
แม่น
เออแมวเขากินนมของแมว เต้าของแมว เขาก็ไม่ไปดูดเต้าของพี่ คงจะกินของใครของมันน่ะ
แม่น
นะ
เพราะมันอยู่ ข้างกินละ
กินเท่าไหร่ก็ไม่เอ็ม
เพราะมันเอามือ
นวดบีบให้มีน้ำนมเต้าของเขามันเล็ก
นวด
ชื่อหยังนี่ชื่อหยังนี่นางเอกนี่
ไป
นางเอกชื่อว่าจังได แม่นมนี่
สาม
ฮะ
แม่สาม
แม่สาม
แต่กี้เพิ่นป้อนนี่แต่กี้มีสามสีพุ่น
เนาะ เมื่อก่อนมีสามสี
อืมก็เลยได้เรียกสามเลย
แล้วเขา ได้กี่ท้องแล้ว
ท้องแรก
ท้องแรกด้วยแต่ใจบุญ อยู่วัด ดอนกลางนะคะ อำเภอเมือง จังหวัดยโสธรค่ะ ใครอยากเห็นแม่สามให้นมแมวกินก็มาดูได้นะ แล้วหมาคอกอื่นนะ ก็มากินนมเขาเหมือนกัน เขาก็ไม่หวง
เลี้ยงเบิด
เลี้ยงทุก โปรดหมด มีความสุข แมวตัวนี้ แม่เขาอยู่ไหนคอกเขาอยู่ไหน
เขาเอามาปล่อย
เอามาปล่อยแมวตัวเล็กๆเนี่ย
ใช่อยู่ตรงนั้นน่ะคงคลอดได้ไม่กี่วันละมั้งเอามามดแดงจอด
มดแดงเจาะ
นี่นะ
เอามาทิ้งเลย
เอามาอาบน้ำอาบน้ำให้มีแต่แมงมีแต่อย่างก็มันเป็นเหม็นบ่จอมันน้องสิตายเออ หมาคู่หนึ่ง
คู่หนึ่ง
แม่นเพิ่นอาจสิเป็นมีดำมีขาวมี
ตัวนี้สีคล้ายกันกับแม่หมาเนาะ
เป็นลายสีไอ้นั่น แมงเขียว แม่น
บุญเขาเนาะมาเจอแม่หมาใจดี
อืม
แล้ว
นึกว่าจะไม่โตนะ
คุณพี่เป็นคนเอามาโยนให้เขา
แม่บ่บานเนี่ยเอามาบานก็เลยพอดีเพิ่น
มาขอ เป็นก็คลอด
ได้คลอดลูกก็เลยบอกว่าอ่ะเลี้ยงอันลูกอีกน้ำแน่นี่
ฝากเลี้ยงแน่
ให้เขา ฝากเลี้ยงให้เขากินน้ำแน่เขาบ่มีแม่
เออ เออ เขาก็ฟังรู้เรื่อง
เพิ่นก็ฟังหูเรื่องก็ให้ดูดอ๋อ
เออ
นั่งลงนอนลงก็ดูดให้นอนนะ
เออดู
บางเพิ่นได้กินก็เลย คุ้นกันมาเลยอยู่นำกัน
เออ บ่ลูกหนีเนาะ
บ่หนี ยามเพิ่นนี่อยากก็มานอนให้กิน
เพิ่นจะกินตัวเดียวโลนๆคันอ้ายเอื้อยอยู่เพิ่นก็
เอ้ยอ้ายอยู่ค่ะเขามากินหมาเพิ่นก็มาหม่นนำเขาคือกันแต่ว่าจะกินบ่กิน
บ่แทรก เออ
ยามมื้อเช้ามามันหยอกกันคือหยังนี่กับไอ้ถุง จับหางก็อ้าวขาบหาง 3-4ตัวมาหยอก
ตัว หมาก็คาบเพิ่น
แม่นมาหยอก
เออสมพ่อ
ตื่นขึ้นมาหยอกกัน
ขนมันเกลี้ยงเหมือน <laughs> คือสิถือเขายองหลาย
แม่น
<laughs>
ก็ฮู้อยู่ว่าหยอก เขาบ่ได้กัดกันนะหยอก
ดูดเล่นหรือเปล่าเนาะมีน้ำนมให้กินบ่เนาะ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้ตื่น ดูดแล้วกันดูดไปดูดมาหลับคากัน
รับค่าเต่าเพิ่น
แม่นหลับคากัน
เออลูกเลี้ยง ลูกเลี้ยงข้ามสายพันธุ์เขาก็ให้กิน เนี่ยเนาะมีเมตตาธรรมเมตตาธรรมค้ำจุนโลก สัตว์ด้วยกันเขาก็ยังเมตตาต่อกันนะเพื่อนมนุษย์ด้วยกันก็จงอย่ารังแกกันนะเมตตากันเหมือนเดิม ผู้นี้เป็นคนอนุญาต ขอ ขอให้เขา
<laughs>
<laughs> ขอให้แม่หมาเลี้ยงดูแมวหน่อยแน่
จ้า
เพราะว่าเขาก็ถือปล่อยลูกกำพร้าขาดแม่มา
แม่นลูกกำพร้า
อืม อืม วัดดอนกลาง
เลี้ยงอีกผู้หนึ่ง
อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรค่ะหลวงพ่อเจ้าอาวาสก็ ใจดีเหมือนกันนะคะ
เอาเพิ่นบัดหามันมาอยู่นำแล้วก็
หลวงปู่บุญมี
ตะกี้เพิ่นว่า คือจั่งเพิ่นแบบสิบ่สนใจมันนั่นล่ะ
อืม
เดี๋ยวนี้บอก คือมาเพิ่นหาหมาบ่เห็น
ค่ะ
อันที่ใช่ล่ะอีน้อยๆเพิ่นว่า
โอ้ เพิ่นขึ้นฮอดเหนียวคือกัน
แม่นเห็นนำหา
เออ
ที่จริงแล้วเพิ่นก็แบบว่า ไม่ ที่จริงวัดเราไม่มีหมานะ
โอ้
แล้วมีคนคนหนึ่งเขาเอามาฝาก แต่ชื่อเขาหมาตัวนั้นน่ะมันเป็นฝรั่ง
เออ
เขาใช้ชื่อฝรั่งให้
เออ
แต่มาอยู่ที่นี่ปู่บอกว่า บ่แมนปู่บอกว่า เขาซื้อนาคตัวนี้
เออ
นาคนาค อ้าว
หันเลย
จากที่เขาแบบมันหมาใหญ่แล้วเด้เพราะมันหมาน้อย
เออ
เขาซื้อนาคตัวคนว่าตามันเป็นคือตาฝรั่งอะไหม
อืม
ตาคนเลยว่าเขาซื้อนาคสีแดงๆนี่คืออะไร
อืม
สีแดงๆแต่ไม่ใช่แดงแบบนี้แต่สวย
อืม
มันเหมือน
เขาก็ยอมรับว่าชื่อนาคเขาก็หันมาเลย
ใช่ก็นาคเท่าทุกวันเอาไปเอามาบันเพิ่นละเพิ่นก็มีทอง
โอ้เป็นหมาตัวแม่
แม่น
อืม
เป็นเตี้ยๆเด้พันเตี้ยบ่สูงจังซี่
แล้วก็ เออ เออ อืม
นี่เป็นหลานล่ะนี่เพิ่นนี่เป็นหลาน
อ๋อเหรอ เสื้อสายเขาเสื้อสายนางนาค
เพิ่นแม่นนี่เพิ่นนี่เป็นหลาน
อืม ไม้นาค
แม่ของเพิ่นนี่นั่นอยู่แก่นั่น
อืม
บ่ถือกันเลยเด้ก็แม่
เออ
เห็นบ่ได้เลยแม่ครับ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 
คือจังแบบกูเป็นเอื้อยมึงเป็นน้อง
ยังมาอยู่ที่ ไม่จังแบบว่า
แล้วก็อยู่คนละฝั่งอีก
เขาเป็น แม่นเขาเป็น เพิ่นนี่สิบ่ขึ้นจากหันลูกเพิ่นน่ะเป็นลูกอีนาค
อืม
แต่ว่าอีนาคนั่น อัน ไผนอเอาเราไป
อืม
เออเอาไป ไปใส่บุเนี่ยเอาบาทนี่ ละยังเพิ่นนี่อยู่
อืม
เขาเอาไปเบิดทั้งแม่ทั้งลูกทั้งเงิน บาทเพิ่นนี่ลบ หุ่นอยู่ทางเมนหุ่น
บ่ให้
บาทนี่อยู่ผู้เดียวแม่น
หมาน้อย
แม่นอยู่แต่ว่าใหญ่เติบใหญ่กว่า
อืม อืม
รุ่นนี้บ่
เออ
นั่นล่ะ ก็อยู่ผู้เดียว
อืม
นี่ก็มาได้รุ่นนี้ออกมา
อืม เธอมีความสุขกำลังจะหลับแล้วนะคะ กำลังจะหลับแล้วนะคะ
ก็เลยโดด
ยามมื้อแลงแวะซื้อยาฆ่าพยาธิมาให้กิน ยาฆ่าพยาธิ
เบิ่งไปมากมาหางเที่ยก็โอ้จะมันคือคนคือเด็กน้อยนะ
อืม เมียน้อย
นอนแม่น่ะนะ
เออ น่าสงสารเนาะกำพร้าพ่อกำพร้าแม่
กลางคืนมาหาลังมือกัน
แต่มันยัง แต่มันยังมีวาสนาได้เนี่ย
บ้านนี้ ซุ้มนี่สิไปนอนอยู่แต่เขาล่ะ 4-5เขาสิไปกองกันอยู่
อืม
ต้นนี้เพิ่นนี่สิแล่นน้ำกลน บัดอังก็มานอนสองคนนั่นแหละ
แม่กับลูก
แม่นสินอนโอ้แสดงว่าตะกี้เขาเจ้าเป็นแม่เป็นลูกกัน
แต่ว่าลูกตัวอื่นเนี่ยมันกองกันเอง
มาพ้อกันอีก เขาสิอยู่กันอีก
อืมเขาบ่เพียแม่
บ่ได้สนใจกับเพิ่นนี่
แต่ตัวนี้ขาดแม่บ่ได้
แม่น
แม่เพิ่นยืน เออเพิ่นกินเต่าใหม่อยู่อีกเต่าหนึ่งอยู่ขยับอยู่ แต่เพิ่นบ่กินเต่าตุ่มใหญ่เพิ่นกินเต่าตุ่มน้อย อืม
แต่ว่ายามเฮาให้กินข้าวนี่อยากให้กินผู้เดียวแต่ว่าซุมนั้นมันกินเก่งเนาะ
อืม
เฮาเอาขึ้นมาไว้บ่อยากกินเด้
เออ
บัดเฮาเอามาวางสิบาดเพิ่นมากินน่ะคือจั่งแบบว่า
เขามาแย่งจั่งสิกิน
ต้องเอาเขาต้องเอาเขามากินนำจังซี้นะ เก็บว่ากินบ่ทันเขาจังว่า
บ่ใหญ่
แม่นงานใหญ่บัดก็ให้แยกให้กินก็บ่กินบัดนี้เอ้า
อืม เออเออ
มาก็กองหั่นบัดนี้ก็
กินข้าวยาก
บัดเฮาเอามากองไว้หลายๆซุมนี่มาจกแจ๊บๆๆเอามั่ง
เออ คำหนึ่ง
แจ๊ะๆๆบัดก็ไป
ปวดนวดละนวดนมละ
เหมือนนมก็เป็นในวันเนาะจังว่า มันล่ะ ธรรมชาติของมันเนาะ
เพิ่นคือสิกินบ่เจ็บ เพิ่นเลยบ่รำคาญ อืม
น้อยๆจั่งซี้เก่งแท้ๆขึ้นต้นไม้
อ่ะขึ้นต้นไม้เป็นอีก
ขึ้นกกบักยมสุด
เออ นั่น
มันก็จั่งแล่นตรดลงมาเอาตาย
ไหลลงมาบ่ห่วงเลย
บ่
เออเพิ่นเล่น
มันเลยเว้าให้ปู่ฟังปู่ว่าเจ้าบ่รู้จักซะบ่
เพิ่นเลีย อ้อ
อันนี้อัน อาจารย์ของเสือเดะนี่ว่าซั่นผู้นี้ได้ฝึกให้เสือนี่ว่าซั่นโอ
โอ้เสือขึ้นต้น้ไม้ อืม
เพิ่นว่า เป็นอาจารย์เสือเดะนี่ว่าซั่นเอา
อืมอืม
แม่นซะบ่ปู่แม่นแล้วว่าซั่นเอา
อืม อืม โอเคนะคะ เมตตาธรรมค้ำจุนโลกค่ะ